กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง iFriend กับเกม Crystal of Atlan นะครับในคลิปนี้ก็จะมาไกด์ในเรื่องของสิ่งที่เราควรทำสิ่งที่เราไม่ควรที่จะพลาดนะครับเพื่อการเติบโตของตัวละครของเรานะครับก็เป็นประสบการณ์จากที่ได้ลองผิดลองถูกมานะครับแล้วก็คัดมาให้คนดูละกันนะครับยังไงก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแต่ถ้าใครจะมองหาร้านเติมเกมราคาถูกผมขอแนะนำ TGS TERMGAMESHOP ร้านเติมเกมราคาดีเติมถูกเติมไวไม่ต้องรอนานบริการ 24 ชั่วโมงต้องที่ TGS TERMGAMESHOP เท่านั้นนะครับอย่าลืมบอกมาจากช่อง iFriend ด้วยเผื่อได้โปรดีๆนะครับ สำคัญสุดๆเรื่องแรกเลยที่อยากจะพูดถึงก็คือในเรื่องของการเล่นตัวรองนะครับการเล่นตัวรองในเกมนี้เนี่ยมันมีผลเยอะขนาดที่คนขี้เกียจอย่างผมเนี่ยยังปั้นไว้เลยนะครับแต่อาจจะไม่เล่นเยอะมากสิ่งที่ได้นะครับอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของ stat ในทีมผจญภัยหรือว่าอาจจะคุ้นๆหูในเรื่องของ Union System เนาะทีมผจญภัยมันจะมีเลเวลด้วยทางขวาบนนะครับซึ่งการเก็บเลเวลของทีมผจญภัยถ้าเกิดว่าเราเวลตัน 60 แล้วเนี่ย EXP 10% มันจะถูกไปเพิ่มที่ EXP ทีมผจญภัยนะครับส่วนถ้าเกิดตัวที่ยังไม่ตันก็ได้เท่าไหร่ก็แปลงเป็น EXP ทีมผจญภัยเลยแล้วก็จะได้รับเรื่องของคริสตัลความทรงจำตรงนี้ด้วยนะครับทีนี้เลเวลทีมผจญภัยยิ่งสูงขึ้นมันจะปลดอะไรบ้างนะครับ stat ทางด้านขวาล่างนะครับอันนี้เลยนกหนามเดินทางไกลอันนี้เนี่ยจะเพิ่ม stat ให้กับเรานะครับในทุกๆครั้งที่เลเวลทีมผจญภัยมันถึงตามที่เกมมันกำหนดเราได้ stat ทุกตัวละครใน ID นะครับส่วนเหรียญตาต่อมานะครับก็มีตัวละครที่เลเวล60 1 ตัวนะครับก็ได้โจมตีกายโจมตีเวทเพิ่มขึ้นเก่งรอบด้านอันนี้ก็คือจะมีตัวละครที่ปลุกพลังไม่ซ้ำกัน2ตัวขึ้นไปหมายความว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเล่นตัวเคียวอย่างเงี้ยเราไปเล่น Blade Maiden ก็ได้นะครับ Blade Maiden เป็นตัวรองแล้วก็ปลุกพลังเนี่ยอันนี้ก็จะนับเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ไม่ซ้ำเหมือนกันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเอ้ยเราเล่น Puppeteer ไปแล้วเราห้ามเล่น Puppeteer อีกนะครับขอแค่ไอตัวที่ปลุกพลังเนี่ยมันไม่ซ้ำกันก็พอสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการใช้พลังงานบัญชีสะสมนะครับเพราะว่าในแต่ละตัวละครของ ID เราเนี่ย stamina มันแยกกันด้วยนะครับย้อนกลับมาที่ตัวของคริสตัลความทรงจำนะครับอันนี้เราจะสามารถเอาไปแลกในร้านค้าได้นะครับกดขวาล่างเลยแลกใน mall นะครับมันจะมีร้านที่มาจนภัยอยู่อันนี้ก็จะเอามาซื้อยาซื้อนู่นซื้อนี่ได้แล้วก็ของที่เราสามารถซื้อได้เพิ่มเติมจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อทีมผจญภัยเนี่ยเลเวลถึงกำหนดนะครับแล้วก็มีการ์ดตัวละครด้วยก็คือเราจะสามารถสร้างตัวรองเพิ่มได้อีก1ตัวนะครับแต่ว่าทีมผจญภัยต้องเลเวล7นะมีน้ำยาตีบวกด้วยนะครับน้ำยาคูณ2ก็มีโอนย้ายก็มีนะครับอย่างที่2นะครับก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละก็คือไอ้พวก stamina ในการลงดันเนี่ยมันจะนับแยกกันของตัวละครนะครับซึ่งในตอนแรกอาจจะยังไม่มีผลมากแต่ว่าเดี๋ยวพอเราเลเวลถึงนะครับไอ้พวกอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้ stamina ในการลงนะครับเพื่อฟาร์มพวกหาตราหานู่นหานี่นะครับแล้วก็ฟาร์มเงินฟาร์มเลเวล55เนี่ยมันก็ใช้ stamina เหมือนกันนะครับซึ่งเราก็จะสามารถฟาร์มทั้งตัวหลักตัวรองได้เงินเราก็จะมีเยอะกว่านะครับรวมถึงพวก quest ต่างๆระหว่างทางเนี่ยมันก็ได้เงินได้ของตีบวกนะครับเกมนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าการตีบวกใช้ของเยอะ มากๆนะครับไอตัวอะไหล่พวกนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเขียนว่าแชร์ร่วมกันได้นะครับผมสามารถฝากคลังได้ วิธีการทำก็กดที่คลังนะครับแล้วก็กดที่คลังบัญชีแล้วเราก็ดูเลยว่าอันไหนมันเรืองแสงบ้างเนี่ยไอพวกที่เอาไว้อัพวงจรนะครับตีบวกเงี้ยก็สามารถฝากเข้ามาได้นะครับรวมถึงเงินด้วยกดฝากเหรียญทองนะครับสามารถฝากได้ทั้งเงินที่แบบล็อกแล้วก็แบบไม่ล็อกเลยนะครับเนี่ยเราก็ฝากแล้วก็เข้าไปอีก ID นึงไปเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับเอาตัวหลักมาแล้วก็ถอนออกมานะครับถ้าเราเล่นหลายๆตัวเนี่ยตรงนี้จะมีผลกับการเติบโตของตัวละครตัวหลักเรามากๆเลยนะครับในเรื่องของการทำอาหารนะครับ stamina ก็คิดแยกกันด้วยนะครับรีทุกๆ6โมงแล้วก็สามารถเอาตัวรองมาทำอาหารแล้วก็ส่งให้ตัวหลักได้นะครับเพราะว่าอาหารที่ผมลอง craft มาเนี่ยมันเขียนว่าแชร์ร่วมกันได้เผื่อว่าถ้าเราอยากจะมีอาหารเยอะๆเอาไว้เล่นใน PVE หรือว่าเอาไปเล่นใน 3-3 นะครับก็เอาตัวรองมาช่วย craft ได้ด้วยเพราะฉะนั้นหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ Union System เนาะที่จะทำให้เรามี stat ที่มากขึ้นกว่าคนที่ไม่ได้เล่นตัวรองนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของเงินนะครับกับตัวของตีบวกที่สามารถฝากคลังได้นะครับและจะเป็นในเรื่องของการฟาร์ม dungeon เนาะที่มันจะเอา stamina เนี่ยคิดแยกกันนะครับเรื่องของการฟาร์มเงินแล้วก็ฟาร์มของนะครับไอการฟาร์มบอสพวกนี้เนี่ยใช้ stamina ด้วยใช้ไอตัวใบอนุญาตล่าสัตว์ด้วยแต่ว่าไอตัวตราที่เอามาฝังพวกอาวุธหรือพวกนี้เนี่ยมันสามารถแชร์ร่วมกันได้นะครับถ้าเกิดตัวหลักฟาร์มแล้วเกลือแล้วก็ไปฟาร์มตัวรองต่อประมาณนั้นนะครับไอตัวจิ๊กซอว์ที่เอาไว้ครับของทองเนี่ยมันก็สามารถแชร์ร่วมกันได้นะครับที่เหลือก็ลองไปไล่ดูว่าอันไหนมันสามารถแชร์ร่วมกันได้อย่างเช่นอาหารก็สามารถฝากให้ตัวหลักได้นะครับเพราะฉะนั้นการมีตัวรองมาฟาร์มช่วยให้ตัวหลักเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการเล่นเกมนี้เลยนะครับ เรื่องต่อมาก็คือในเรื่องของการเติมเงินครับ จริงๆเกมนี้เนี่ยสายฟรีผมว่าก็เล่นได้สบายๆ แต่ว่าสิ่งที่มันจะแตกต่างก็คือในเรื่องของป้ายจันทรานะครับหรือว่ารายเดือนนั่นเอง อันนี้คนที่เล่นยาวเนี่ยผมแนะนำว่าควรที่จะซื้อนะครับ ถ้าเกิด 30 วันมันก็จะถูกลงกว่า 15 วัน 2 รอบนะครับ ผมก็ซื้อไปแล้ว 30 วัน โดยสิทธิพิเศษที่เราจะได้นะครับ มันก็จะได้เพชรต่อวันด้วย แล้วก็ได้ตัว stamina เพิ่มขึ้น 20 นะครับ สามารถเรียน skill ล่วงหน้าได้5เลเวลสูงสุดที่เลเวล60 นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายคนก็จะไปอัพ skill เวล60 ได้เหมือนกันหมดนะครับ EXP กับทองเนี่ยทองอย่างที่บอกเนาะมันสำคัญนะครับ ตีบวกใช้เยอะมากๆ แล้วก็ EXP รับจากด่าน 5%เนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อตั้งแต่วันแรก ๆ เลยเนี่ย EXP ของเรามันก็จะสะสมแล้วก็มากกว่าคนที่ไม่มีบัตรจันทราเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดสมมติคนที่ยังไม่ซื้อนะครับ แนะนำว่าให้เราซื้อให้เรียบร้อยก่อนนะครับในวันนั้นๆแล้วค่อยไปเล่นเนื้อเรื่องหรือว่าไปฟาร์มด่านนะครับเพื่อเอา EXP ตรงเนี้ยให้มันแบบปลดล็อกคุณสมบัติตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปฟาร์มนะครับแต่ที่ดีจริงๆเลยคือน่าจะเป็นในเรื่องของขีดจำกัดพลังงานบวก 20 นี่แหละที่พอเวลามันรีเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้มากกว่าคนอื่น 20 นะครับแล้วก็พอเราเติมรายเดือนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะนับเป็นการเติมเงินครั้งแรกด้วยนะครับซึ่งมันจะให้อาวุธอันนี้มานะครับเป็นเซตเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยอาวุธ อันนี้เป็นอาวุธประจำตัวนะครับซึ่งคุณสมบัติของมันเนี่ยมันจะเพิ่มเลเวลของอาวุธนะครับพัฒนาไปโดยอัตโนมัติทุกๆ5เลเวลแล้วก็สูงสุดที่เลเวล55 เลย แล้วก็ตีบวกได้สูงสุดที่บวก15 ซึ่งอันนี้เนี่ยเราใส่ได้แต่เลเวลประมาณ 30 นะครับก็คือตั้งแต่วันแรกเลย แล้วก็ใช้ยาวๆไปจนถึงแบบ 15 แล้วก็ทำของทองเปลี่ยนทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นเซตเริ่มต้นที่ดีมากๆไม่ต้องเปลี่ยนอาวุธเลยบวก10ให้แล้วด้วยนะครับถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าเราจะต้องเป็นสายฟรี 100% อะไรอย่างนี้เนี่ยผมแนะนำว่าอย่างน้อยก็ควรที่จะมีการเติมเงินครั้งแรกนะครับเนี่ยเพื่อเอาอาวุธอันนี้มาเล่นก่อนก็ได้มันมีแพ็ค35 บาทหลายอันให้เราลองเลือกใช้งานเลือกซื้อดูได้นะครับสนับสนุนเกมซะหน่อยเติมกับ TGS ด้วยก็ดีนะครับประมาณจะเป็นเรื่องของร้านค้าพิศวงนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมาทุกวันหรือเปล่านะครับแต่บางวันมันก็จะมี quest แล้วก็เป็นการ์ดแบบเปิดเพื่อซื้อได้เลยนะครับซึ่งในร้านเนี่ยมันจะมีตัว stamina ด้วยนะครับผมแนะนำว่าให้เราซื้ออันเนี้ยอย่างแรกเลยเป็นตัวกล่องที่เอาไว้เพิ่ม stamina นะครับส่วนอย่างอื่นก็แล้วแต่งบแล้วแต่เพชรเราเลยนะครับแต่ว่า priority หลักเนี่ยจะเป็นกล่อง stamina นะครับต่อมาก็คือการเก็บกล่องในด่านเนื้อเรื่องนะครับเวลาที่เราเล่นเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะมีกล่องนะครับเราจะต้องเดินเข้าซอกเข้าซอยไปเพื่อหากล่องแล้วก็เปิดมานะครับมันจะได้ของรางวัลด้วยเป็นแบบของทองบ้างของชมพูบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเราไม่ได้เก็บกล่องในตัว dungeon เนี่ยเราสามารถเปิด map นะครับแล้วก็เข้ามาในพื้นที่ต่อสู้ของแผนที่นั้นๆได้นะครับมันจะมีอันนึงอันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนเก็บไปหมดหรือยังไอตัวเมืองหินแร่นะครับมันจะมีซากเหมืองตรงนี้อยู่เนี่ยเราก็ warp ไป map ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะเราก็เดินเข้าไปเลยนะครับเห็นปะมันจะเป็นพื้นที่สำรวจคือพื้นที่ต่อสู้นะครับแล้วก็ warp เข้าไปอีกรอบนึง map ก็จะคุ้นๆแล้วใช่ไหมเหมือนกับที่เราลงในดันเลยในนี้ก็จะมีพวกของให้เราเก็บสะสมด้วยเป็นพวกแบบวัตถุดิบในการทำอาหารนะครับสามารถเข้ามาเก็บได้แล้วก็ตรงนี้เนาะที่เราจะมาเจอ golem นะครับตอน quest แรกเลย quest ที่เราเริ่มเลยนะครับแล้วก็สู้ๆไปนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยพอเรามาดูใน map เห็นไหมมันจะมีกล่องตรงนี้อยู่ด้วยนะครับเพราะว่าในที่เราเล่น quest ตอนแรกเนี่ยมันจะไม่ได้เดินมาตรงนี้นะครับพอตี quest เสร็จปุ๊บมันก็ให้เราออกเลยเราก็มาเก็บกล่องตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับจากนั้นเราก็สามารถมาท้าทายบอสได้ใหม่นะครับจากนั้นเราก็สามารถมาท้าทายบอสได้ใหม่นะครับเนี่ยกดเริ่มท้าทายแล้วก็สามารถอัญเชิญได้แต่ว่ามันจะใช้ตัวไอ้วิญญาณเพรียกซึ่งมันก็จะสามารถ drop จาก monster ใน map นี้นั่นแหละในนี้มันจะมี monster ให้เรานะครับแต่ว่านี่ผมน่าจะตีไปหมดแล้วโอเคมันเกิดใหม่อยู่นะครับนี่เนี่ยเราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวสักตัวนึงมันก็จะ drop ให้เราเองนะครับ นี่ไงได้มาเต็มเลยนะครับท้าทายผ่านครั้งแรกจะได้ตัวกล่องวงจรด้วยนะครับก็อย่าลืมมาเก็บกันด้วยละกันต่อมาจะเป็นเรื่องที่เราอย่าพลาดละกันนะครับเรื่องแรกเลยจะเป็นการเล่นอีเวนต์นะปกติอีเวนต์เราต้องเก็บทุกอย่างในเกมอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีทดสอบเจ้าสังเวียนเนี่ยที่กล่องมันนะครับจะสามารถกดรับได้แค่ครั้งเดียวเราก็ควรที่จะท้าทายไปจนถึงชั้นที่สูงที่สุดก่อนแล้วค่อยกดรับนะครับอันนี้เตือนไว้เฉยๆแต่ทุกคนน่าจะทราบแล้วก็ไม่น่าพลาดหรอกมั้งแต่ผมพลาดก็เลยเอามาบอกนะครับในส่วนของการเติบโตตัวละครนะครับผมขอเน้นไปในเรื่องของการตีบวกแล้วกันนะครับพูดทั้งคลิปเลยว่าตีบวกเนี่ยมันใช้ของเยอะใช้เงินเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราได้ของใหม่ๆมานะครับผมแนะนำว่าเราไม่ต้องบวกเยอะขนาดนั้นนะครับอาวุธเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเติม35 บาทมันได้บวก10อยู่แล้วเนาะอันนี้จะบวก11บวก12อะไรก็แล้วแต่เพราะว่าอาวุธมันเป็นอาวุธชมพูแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่เป็นแบบเสื้อชมพูหรือว่าเสื้อทอง เราค้าเป็นสีม่วงตามเลเวลเนี่ยผมแนะนำว่าบวกแค่ประมาณสัก 5 6 7เนี่ยไม่เกินนี้ก็พอนะครับเพราะว่าในการตีบวกแต่ละครั้งโอกาสมันก็จะน้อยลงแล้วก็มันจะใช้วัตถุดิบเยอะขึ้นนะครับเก็บตัวอะไหล่เอาไว้นะครับเพราะอย่างเสื้อเนี่ยผมลองไปแล้วตอนแรกเนี่ยตีจนขึ้นบวก10นะครับกดทีละ8แล้วก็อัตราสำเร็จแค่ 20% ผมกดไปแบบเยอะมากๆแล้วก็บวก10ผ่านมาอีกวันหนึ่งนะครับต้องเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่แล้วเหลือบวก9ก็ต้องมาวนลูปขึ้นบวก10ใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งไอตัวอะไหล่กับเงินที่เราเสียไปเมื่อวานเนี่ยถือว่าเสียฟรีไปเลยนะเพราะวันนี้เราก็ได้แค่บวก9เหมือนเดิมนะครับการตีบวกมันสามารถสืบทอดได้ก็จริงนะครับแต่ว่าไอเกรดสีม่วงเนี่ยไปเป็นสีชมพูแบบนี้เนี่ยบวกมันจะไม่ได้ลดแค่1นะครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบสีม่วงเป็นสีม่วงโอเคบวก10เหลือบวก9อะไรอย่างงี้มันยังพอทำใจได้แต่แบบถ้าเกิดว่าเป็นสีม่วงเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยมันอาจจะลดไป2บวก3บวกนะครับซึ่งมันจะเสียทรัพยากรไปโดยใช่เหตุฉะนั้นก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องรีบตีบวกเยอะขนาดนั้นก็ได้เพราะชุดเราก็ไม่ได้ใส่ยาวขนาดนั้นนะครับส่วนเรื่องของการดู Effect Set นะครับบางคนอาจจะงงๆนะครับก็คือเวลาที่เรากดไปที่ของสวมใส่ในแต่ละอันนะครับมันจะบอกอยู่ว่าโอเคอันนี้เวล45นะเป็นเซตท่านหลอดนะครับมีทั้งหมด5ชิ้นมันจะโชว์ด้านบนนะครับ status เสริมอันนี้จะเป็นของถุงมือนะครับ4ช่องส่วน Effect Set ข้างล่างนะครับจะเป็น Effect 2 แล้วก็4นะครับนั่นก็หมายความว่าเราสามารถหาเซตนั้นๆเนี่ยสูงสุดที่4ชิ้นนะครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยจะไปใส่ของเวลอะไรหรือเป็นใส่ของอะไรก็ได้นะครับเพราะว่า Activate Set มันมีสูงสุดแค่4ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยก็จะเป็น4หมดเลยนะครับ2กับ4 2กับ4เนาะอันนี้บอกไว้ให้ทำความเข้าใจด้วยกันนะครับว่าเซตข้างบนคืออะไรเซตข้างล่างคืออะไรนะครับแฟชั่นเองก็มีนะครับแต่ว่าแฟชั่นเหมือนจะแบ่งเป็นเซต5นะครับอันนี้ต้องแบบใส่ครบเซต5เลยมันถึงจะมีเอฟเฟกตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับแต่ว่าแฟชั่นมันจะง่ายกว่าตรงที่มันจะแบ่งเกรดไปเลยนะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยเป็นแฟชั่นเกรด A นะครับเพราะฉะนั้นผมจะสามารถใส่ตัวเกรด A ชิ้นไหนก็ได้นะครับมันก็รวมเป็นเซตเหมือนกัน SS ก็เหมือนกันนะครับผมจะใส่เป็น SS นี้หรือว่าจะไปแลกในร้านค้าเป็นตัวสีม่วงนี้เนี่ยมันก็นับเป็นเซตเดียวกันได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคำแนะนำแล้วก็สิ่งที่ไม่ควรพลาดนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้เล่นใหม่ และคนที่ยังไม่รู้นะครับในคลิปหน้าน่าจะลงเป็นไกด์ของอาชีพไซส์การ์ดให้นะครับยังไงถ้าเห็นมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วขอบคุณเพื่อนตลอดกาลที่สมัครเข้ามานะครับคุณแบชช็อปคุณนรพัฒน์ด้วยโอเคขอบคุณการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรักทุกคนบ๊ายบาย